ไส้ที่จะทำเป็นแบบ เมนูติ่มซำแบบทอดกับ เมนูติ่มซำแบบนึ่งเนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมรวมถึง ส่วนผสมนะครับ ค่อนข้างที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าวิธีทอดกับวิธีนึ่งเนี่ย จะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ ฟองเต้าหู้เราต้องเจียนก่อนนะครับเพื่อให้แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ย มีความหอมนะครับ รวมถึง ฟองเต้าหู้เราจะได้ แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยเซ็ตตัวด้วยนะครับรัดตัว เวลาทอดเนี่ยจะไม่พองไม่แตกนะครับ นี่นะครับ พองๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับเมนูฟองเต้าหู้ไส้หมูทอดนะครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูวันนี้ก็จะเป็นช่วงใหม่ของทางช่องเชฟชวนชิมนะครับซึ่งจะเป็นการนำเมนูติ่มซำมาทำให้ชมนะครับสำหรับเมนูวันนี้ก็จะเป็นฟองเต้าหู้ทอดไส้หมูนะครับโดยปกติเลย ฟองเต้าหู้ทอดนะครับจะใช้เป็นกุ้งนะครับวันนี้จะเอาใจ คนที่ไม่ทานอาหารทะเลไม่ทานกุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีการทำมาครับ หมูที่เลือกใช้ก็จะเป็นหมูบดนะครับหรือท่านผู้ชมสะดวกก็ เลือกซื้อหมูเนื้อแดงมาหั่นเองได้นะครับ มาสับ4ส่วนนะครับกับมันหมูแข็ง1ส่วนนี่นะครับครึ่งกิโล แล้วก็ที่จะผสมลงไปก็จะเป็น แห้วหรือว่าสมหวังนะครับไม่ต้องลวกนะฮะท่านผู้ชมสับแบบหยาบๆอย่างนี้นะครับนี่นะฮะหั่นเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ ประมาณเกือบ1ถ้วยแล้วก็จะเป็นเห็ดหอมต้ม เกือบ1ถ้วยนะครับแล้วก็จะเป็นแครอทหั่นเป็นเม็ดเหมือนกันท่านผู้ชม เม็ดอย่างนี้นะครับ เกือบ1ถ้วยแล้วก็เป็นรากผักชีนิดนึงนะครับส่วนตัวรสชาติก็จะเป็นเกลือ ครึ่งช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชาแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ3ช้อนชาแล้วก็จะเติมพริกไทยลงไปนิดนึงครับพริกไทยป่น แล้วก็จะเป็นน้ำมันงาเพิ่มความหอมด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไป ลงไปทำกันครับไปครับ เราจะนวด หมูบดของเราก่อนนะครับ ใช้เป็นเบอร์ช้าเนื่อไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาลงรสชาตินะครับเป็นเกลือนวด รสชาติกับหมูของเราเนี่ย ให้เหนียวก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะฮะผงชูรสลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปครับ นวดซ้ำเลยนะครับให้เหนียวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับพอไส้เราเริ่มเหนียวนะครับเริ่มเหนียวเริ่มฟูอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาลงเป็น สมหวังหรือว่าแห้วนี้นะครับลงไปครับ ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ ลงไปครับ ไส้ที่จะทำเป็นแบบ เมนูติ่มซำแบบทอดกับ เมนูติ่มซำแบบนึ่งเนี่ยรสชาติจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมรวมถึง ส่วนผสมนะครับ ค่อนข้างที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าวิธีทอดกับวิธีนึ่งเนี่ย จะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย รากผักชีนะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็นวดซ้ำเลยครับเริ่มจากเบอร์ช้านะครับ ไล่เป็นเบอร์แรงขึ้นไปเรื่อยนะครับ อันนี้นะครับพอ นวดเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะมาเติมเป็น พริกไทยป่นนะครับประมาณ1ช้อนชาท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานะครับประมาณ1ช้อนชาท่านผู้ชมเพิ่มความหอมหน่อยดับกลิ่นด้วยนะครับนี่นะฮะ สังเกตดูว่าเราจะไม่ใส่น้ำแข็งนะครับ นวดไส้ เป็นไส้ที่นำไปทอดนี่นะครับไส้ติ่มซำต่างๆที่นำไปทอดเนี่ยเราจะไม่ ตีใส่น้ำแข็งนะครับรวมถึงไม่ใส่แป้งด้วยนะครับ น้ำแข็งจะทำให้เวลาไปทอดเนี่ย ไส้จะแฉะรวมถึงแตกด้วยนะครับท่านผู้ชมรวมถึงใส่แป้งถ้านำไปทอดไส้จะหดนะครับจะไม่เหมือนวิธีการนึ่งนะครับนี่นะฮะ จะแตกต่างนิดนึงฮะเคล็ดลับท่านผู้ชม แล้วเราก็มานวดซ้ำด้วยเบอร์ช้าก่อนนะครับไปครับ แล้วก็ไล่เป็นเบอร์แรงไปนะครับ อันนี้นะครับพอเรานวดมาสักพักก็ได้นะฮะไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ท่านผู้ชม มาชมหน้าตากันหน่อย นี่นะครับท่านผู้ชม ไส้เราก็ ฟูขึ้นมาแล้วนะฮะนวดไปสักพักนะครับ เข้ากันดีแล้ว เราก็ จะนำไส้ของเรานะครับ เข้าไปพักในตู้เย็น จะเป็นช่องฟิตก็ได้นะช่องชิลก็ได้ช่องธรรมดาก็ได้นะท่านผู้ชมสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะนำมาห่อกันนะครับ ให้ไส้เราเซ็ตตัว จะได้ห่อง่ายด้วยนะครับนี่นะฮะ ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มไข่ได้นะครับท่านผู้ชมไข่แดงสักหนึ่งฟองสำหรับครึ่งกิโลเดี๋ยวเราก็จะนำไส้ของเราเข้าตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อให้ชมรวมถึงไปทอดให้ชมด้วยครับสักครู่ครับ
Okay.
ระหว่างที่เราพักไส้ในตู้เย็นนะครับเราก็จะมา หั่นเป็นแผ่นฟองเต้าหู้ก่อนนะครับ นี่ครับลักษณะแผ่นฟองเต้าหู้นะครับซื้อได้ตาม ตลาดสดทั่วไปนะครับนี่นะ จะให้ไซส์ประมาณ5นิ้วนะ 5.5 นิ้วจะเท่ากับแผ่นปอเปี๊ยะที่เราเคยห่อให้ชมนี่นะครับ ตัดขอบนิดนึงนะครับ สามารถใช้ตรงเศษนี้นะครับรองได้นะครับรองอีกชั้นหนึ่งตอนห่อนี่นะครับ ไส้จะได้ไม่แฉะ ตอนทอดนะครับ แต่เราก็ต้องหาถุงเป็นถุงพลาสติกใส่ไว้นะท่านผู้ชม ฟองเต้าหู้เนี่ยถ้าโดนลมนะครับโดนลมนานๆเนี่ยกรอบนะฮะกรอบแตกห่อไม่ได้นะครับต้อง ห้ามโดนลมนะครับนี่ฮะเราก็ ใส่ไปในถุงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พับไว้ อย่างนี้นะฮะ ส่วนตัวแป้งที่จะแต้มก็เหมือนเดิมครับเป็นแป้งสาลี ผสมน้ำนะครับให้มีความเหนียวประมาณนี้นะครับให้เหนียวนิดนึงครับ ถ้าความเหนียวไม่ถึงนี่จะหลุดได้เวลาทอดนะครับอ่ะนี่นะฮะ พอเราพักไส้ในตู้เย็นนะครับให้ไส้เซ็ตตัว ได้นะครับแล้วก็จะมาห่อให้ชมนะครับ ใช้จานรองนิดนึงนะครับ วิธีห่อก็จะห่อเหมือน กับปอเปี๊ยะเนี่ยครับเหมือนกันครับ เพียงแค่ว่ารูปทรงมันจะไม่กลมนะครับฟองเต้าหู้จะเป็นแบบแบนๆ แล้วก็จะใช้มุม สองมุมนี้ครับมุมแหลมเนี่ยเข้าหาตัวท่านผู้ชม ถ้าไส้เราแฉะไส้หมูเนี่ยจะไม่ค่อยแฉะนะครับจะไม่เหมือนไส้กุ้งนะครับ เนี่ยเราก็จะใช้เป็นเศษเนี่ยห่อรอง อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าใส่ไส้เยอะจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เก็บมุมเหมือนเดิมครับเหมือนห่อปอเปี๊ยะนี่นะครับ ให้ไส้เยื้องมาด้านหลังท่านผู้ชม นี่ฮะพอโดนลมก็จะเริ่มกรอบนะครับ แต้มแป้งเหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บจากด้านล่างขึ้นไปนะครับประคองนิดนึงเพราะว่าแผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยจะห่อยากกว่าปอเปี๊ยะนะครับ นี่นะครับ วันนี้จะห่อชิ้นใหญ่นิดนึงครับ ห่อไซส์เหมือน ตามโรงแรมเลยนะครับ เอาสักชิ้นครับคุณผู้ชม ลองนิดนึงนะครับปกติไส้หมูไม่ต้องลองก็ได้นะครับจะไม่ค่อยแฉะไส้หมูนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้กุ้งเนี่ย แนะนำให้ลองนะให้ใช้เศษลองนี้นะครับ เวลาไปทอดเนี่ยจะ ตัวฟองเต้าหู้จะแฉะทอดแล้วจะดำไม่สวยนะครับ นี่นะฮะ เก็บ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต้มแป้งครับ ตากล้องระวังเงาด้วยนะครับ จากด้านหลังขึ้นไปนะครับใช้นิ้วมือประคองนะครับเวลาห่อนี่นะฮะ จะห่อยากนิดนึงนะฮะยิ่งถ้า เป็นแผ่นที่แบบกรอบๆหน่อยนะครับเป็นแผ่นที่แบบแห้งๆเนี่ยจะห่อยากด้วยนะฮะจะแตก นี่นะครับ อีกสักชิ้นท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ มุมแหลมเข้าหาตัว ใช้เศษเนี่ยรองนะครับ นำไส้ลงไป เดี๋ยวจะนำสูตร เป็นฟองเต้าหู้ทอด ไส้เป็นไส้กุ้งนะครับไส้กุ้งแบบโบราณแบบดั้งเดิมเลยมาทำให้ชมนะครับรวมถึงไส้กุ้ง ที่ เป็นสูตรฮาลาลนะครับอิสลามทานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำมาทำให้ชม ช่วงหลังมานี่ก็คือตามโรงแรมเนี่ยต้องทำสูตรเป็นสูตรฮาลาลด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าที่เป็นอิสลามเนี่ย เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเยอะนะครับก็เลยต้องทำเป็นสูตรฮาลาลออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำมาทำให้ชมนะครับ กับช่วงใหม่ของทางช่องนี้นะครับกับ ช่วงการนำเมนูติ่มซำมาทำให้ชมนะครับ นี่นะครับ เสียงเริ่มกรอบแล้วนะครับแป้ง ลงไปเก็บแต้มอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอห่อให้เสร็จเดี๋ยวจะมาทอดให้ชมตอนทอดก็จะมีเทคนิคเคล็ดลับอีกนิดหน่อยนะครับในการทอดนะครับเดี๋ยวเรามาชมวิธีการทอดด้วยนะครับเดี๋ยวห่อให้เสร็จครับสักครู่ครับ แล้วก็นำกระทะมาตั้งนะครับ ก็ ลงน้ำมันครับ บางๆนะครับ เลี้ยงน้ำมันก่อนนะครับ อันนี้เราจะเจียนก่อนนะครับนิดนึงให้แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยมีความหอมนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านที่ชอบทานอาหารติ่มซำนะครับไปทานบางร้านเนี่ยเขาจะไม่เจียน ฟองเต้าหู้ก่อนนะครับ ฟองเต้าหู้เราต้องเจียนก่อนนะครับเพื่อให้แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ย มีความหอมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องนานนะฮะให้แบบแผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยมีความขึ้นสีเหลืองนิดนึงค้ำๆกันหน่อยก็ได้นะครับนี่นะฮะ รวมถึง ฟองเต้าหู้เราจะได้ แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยเซ็ตตัวด้วยนะครับรัดตัว เวลาทอดเนี่ยจะไม่พองไม่แตกนะครับ แค่นี้พอนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ ใช้น้ำมันเก่าทอดได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องให้อย่าดำมากนะครับยังมีความใสอยู่อย่างนี้นะครับนี่ฮะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็เบาไฟลงท่านผู้ชม เบาไฟลงก่อนนะครับแล้วเราก็มาลงเป็นฟองเต้าหู้เรานะครับ ไปครับ ใช้น้ำมันอุณหภูมิต่ำไปก่อนนะครับ บางสูตรเขาก็จะนำฟองเต้าหู้นะครับไปนึ่งก่อนนะครับเวลาห่อเสร็จนี่นะฮะ นึ่งให้ไส้สุกเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาทำเยอะนะฮะทำขายนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าความอร่อยนี่จะสู้แบบสดๆนี้ไม่ได้นะครับ เราก็ไล่ ไฟไปเรื่อยนะครับ แล้วก็สำคัญอย่าให้น้ำมันนิ่งนะครับ คอยคนให้น้ำมันหมุนอยู่ในหมุนอยู่อย่างนี้นะฮะ ทอดฟองเต้าหู้ต้องใจเย็นเหมือนกันนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ
Okay.
พอฟองเต้าหู้ของเราเนี่ยเริ่มพองแล้วก็ลอยอย่างนี้นะครับ ไส้นี้สุกแล้วนะครับเราก็เร่งไฟ ให้แรงขึ้นนะครับ เพิ่มอุณหภูมิน้ำมัน เพื่อเพิ่มความกรอบรวมถึงการไล่น้ำมันนะครับจะได้ไม่อมน้ำมัน นะฮะ เราคนซ้ำให้เร็วนิดนึงนะครับ ช่วงที่เราเร่งไฟแรงนี่นะฮะ นี่นะครับ พองๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ตักขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เพิ่งปิดไฟนะครับนี่นะฮะ พอตักขึ้นหมดแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วก็จะไปจัดลงจานให้ชม หั่นหน่อยนะครับแบ่งครึ่งแต่หั่นแบบเฉียงๆนะครับจะได้สวยหน่อยนึงนะฮะ นี่นะครับเสียงกรอบๆอย่างนี้นะครับนี่นะฮะไส้ ด้านในสุกแล้วนะครับ ไม่น่าจะหมดนะครับเดี๋ยวลง ให้พอสวยงามนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับเมนูฟองเต้าหู้ไส้หมูทอดนะครับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้ท่านผู้ชมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยครับ กรอบๆนะครับ หมดเลย อร่อยท่านผู้ชม เวลาทานนะครับท่านผู้ชมก็ทานคู่กับเป็นน้ำจิ้มบ๊วยกอนะครับจะอร่อยมากเมนูนี้นะฮะก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานทำขายก็ได้เมนูนี้ทำง่ายขายง่ายนะครับเป็นเมนู appetizer เป็นเมนูทานเล่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำเป็นเมนูฟองเต้าหู้ทอดไส้กุ้งแบบโบราณรวมถึงไส้กุ้งแบบฮาลาลมาทำให้ชมนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วยนะครับ EP ลาไปก่อนสวัสดีครับ